Pop it, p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 op it.
Holy, holy, holy.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องน้องเต๋า Channel นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมน้องเต๋า Channel ก็จะมาถ่ายวัวนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ผ่านไป1 เดือนนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไง นี่ครับผมวัวน้อยก็จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็ดื้อแล้วนะครับผม นี่เลยครับผมก็มาเล่นกับพี่นั่นเองนะครับผม นี่ครับผมพี่ของวัวตัวน้อยนั่นเองนะครับผม นี่เลยครับผมก็มาเล่นกับพี่นั่นเองนะครับผม วัวน้อยเนี่ยนะครับผมก็เข้าบ้านตามพี่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ดื้อแล้วนะครับผมนี่เลยครับผม นี่ก็คือแม่วัวของวัวตัวน้อยนั่นเองนะคะผมแม่วัวเนี่ยก็ไม่ห่วงลูกแล้วนะคะผมเพราะลูกก็ผ่านไป1 เดือนเองนะคะผมนี่ครับผมไม่ห่วงลูกแล้วนะคะผม นี่ครับผมมากินนมแม่แล้วนะคะผมแม่ก็เลียตูดลูกนั่นเองนะคะผมลูกวัวน้อยเนี่ยก็เยี่ยวนั่นเองนะคะผมแม่ก็เลียนั่นเอง ส่วนลูกน้อยก็กินนมนั่นเองนะคะผมโอ้แม่วัวก็เยี่ยวนะคะผมถ้าใครกินข้าวแล้วดูอยู่ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะคะผมโอเค ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ